สวัสดีครับทุกคน พรุ่งนี้นะครับเราจะไป ถ่ายรายการแดกไม่บันยะบันยังนะครับผม EP อะไร EP 2นะครับก็พรุ่งนี้เป็นวันครบรอบพอดีนะครับครบรอบ4 เดือนนะครับก็เลยได้โอกาสถ่ายคลิป แดกแม่งไม่บันยะบันยังอยู่แล้วก็ได้โอกาสถ่ายคลิปด้วยเลยเพิ่ง stream เสร็จครับก็เมื่อกี้ครับเพิ่งปิด stream เลยตอน3 ทุ่มกว่า เอ้ยไม่3 ทุ่มดิประมาณ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มนั่นแหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะไปแดกไม่บันยะบันยังกันที่เนื้อคู่หมูกระทะนะครับผม จะเป็นแซ่บหรือเปล่าหรือว่าเราจะอ้วกแตกกันกลางรายการนะครับแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนนี่เรา อยู่ที่ร้านหมูกระทะนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มถ่ายคลิปกันนะครับทุกคนก็คือกินอย่างเดียวนะครับผมครับเดี๋ยวเรามารับชมวิดีโอการกินเรากัน หัวร้อนหัวร้อน
เฮ้ยพูดดี
ครับผม เนี่ยมันมาเบียดเบียนเขาเนี่ย
เขาขอโทษที่ตัวเองเอาเนื้อมาเบียดเบียนเขา
ขอโทษครับ ต้องใส่ซับไปแหละคลิปเนี้ยคนน่าจะฟังเราพูดไม่รู้เรื่องหรอก
อ้วนกินหมูหรือเนื้อ
หมู
เขาจะได้แย่ง
กินหมู ค่อยๆกินได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ทันได้กินเลยด้วยซ้ำที่ตัวเองอะกินไปแล้วคนเดียว
จัดไปครับแซ่บ
คุยกับใครแอบจริงเหรอ เฮ้ยลืม
ๆอร่อยว่ะ ไม่หิวจัดเลยอ่ะไม่ไหวแล้วเลยเขาจะไม่พูดเลยแล้วเขาจะกินอย่างเดียวเอาให้เธอดำเนินรายการต่อเลย เหมือนเดิมครับกินอย่างเดียวครับไม่มีการพูดอะไรทั้งนั้น เราได้กินเนื้อชิ้นแรกแล้วครับรอมา10 นาที ฮัลโหลครับทุกคนเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเราก็จะกินกันไปเรื่อยนะครับผมเราจะไม่ถ่ายตลอดครับเนื่องจากพื้นที่เราเนี่ยแม่งไม่พอนะครับทุกคน เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราก็กินเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกตอนจบทีก็เดี๋ยวไงถ้าจบแล้วหรือว่ากินอิ่มแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกทีนะครับทุกคน ไปดูกันต่อเลย
โอ้ยสมใจอยากอะ
กลับบ้านยัง
มีอะไรจะบอก เออ
จัดไปครับคำโต ล้อเล่นครับล้อเล่น
ไปบีบให้เขาไปหยิบของตัวเองแม่งเป็นอ้วนเลยมากปะวะใช่แม่งโคตรอ้วนเลยแค่ทำอย่างนี้กับเขา
ไปเติม
อยากกินตับอ่ะแต่ไม่มีพื้นที่ให้ตับเลยอ่ะ นี่แต่หมูไม่ของเขา นี่ เฮ้ยอ้วนเอาไปไหมอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินหมูกระทะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อิ่มมากครับ ผมก็กำลังรอรถกลับบ้านอยู่นะผมตอนนี้ ก็เดี๋ยวเจอกันครับ ถ้าคลิปนี้ปล่อยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นตาแซ่บเหมือนเรานะครับผม ใช่ไหมเลย แล้วเจอกันนะครับผม เจอกัน EP หน้าจะเป็นเมนูอะไรแล้วก็ เดี๋ยวก็รู้กันแหละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ไปเจอกันพวกหัวโปก